The Price Is Right Thailand Star Charity สัปดาห์พิเศษ เมื่อแพนเค้กเขมนิจนำทีมเหล่าพิธีกรจากบันเทิงพลาซ่า โบ เฟียสและป๊อปปี้ ร่วมด้วยตุ้ย ปอ ต้น เอม แห่งบ้าน เอ เอฟ และคู่จิ้นแม็กตุน ยกทัพมาเพิ่มดีกรีการแจกอย่างบ้าระห่ำและร่วมทำบุญเพื่อสมทบทุนให้กับอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ทางบ้านทำเงินรางวัลเท่าไหร่ รายการเราจะสมทบทุนเท่ากับที่คนทำเงินรางวัลได้เลย วันนี้การกุศลจะมาจบแบบนี้ไม่ได้มา แพนเค้กมาร้องหน่อย ร้องหน่อยร้องร้อง สวยสวยนะ สวยไงยัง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 ไง โอเค พวกเราร่วมด้วยช่วยกันทำมาห้าแสนบาท
ห้ามพลาดหนึ่งทุ่มตรง วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ช่อง ยี่สิบสี่ True for You